กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะพี่ๆนะวันนี้ค่ะพี่นารีพระเครื่องค่ะ EP ที่ 225ค่ะพี่ EP ที่ 225 ของนารีพระเครื่องค่ะนะคะพี่ค่ะวันนี้น้องมีพาพี่ๆเลือกหาเลือกชมนะพี่นะอันนี้ช่องทางการติดต่อน้องค่ะ 0638824958 นะพี่นะโทรได้แล้วก็สแกนไลน์ได้เลยหรือ add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะพี่ค่ะวันนี้น้องมีพาพี่ๆเลือกหาเลือกชมหลากหลายรายการนะคะพี่นะรายการละ200บาทค่ะพี่รายการละ200บาทนะคะพี่ค่ะ วันนี้นะมาเริ่มกันที่รายการที่1ค่ะพี่วันนี้น้องก็มา ห่างหายไป1วันเนาะ ค่อนข้าง ท้อแท้หัวจิตหัวใจช่วงนี้ <laughs> โอเครายการนี้รายการที่1ค่ะพี่ค่ะรายการนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะคะหลังหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะนี่นะพี่นะมียันท่านนะพี่นะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะเป็นเหรียญเจ้าสัวตรงปลายเหรียญนะพี่นะนี่นะพี่นะเบี้ยแก้ค่ะพี่รายการนี้รายการที่1นะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่1นะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะคะปิดองค์นี้นะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่1ค่ะ รายการต่อมารายการที่2ค่ะ รายการที่2นะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่นี่นะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อปานค่ะพี่นี่นะหลังมียันนะพี่นะเขียนจานอยู่ด้านหลังนี้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ รายการนี้รายการที่2ค่ะพี่รายการนี้รายการที่2นะพี่นะถ้าชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะคะก็ปิดก็จัดกันไปองค์นี้ค่ะพี่ค่ะนี่นะคะรายการต่อมาค่ะพี่รายการที่3ค่ะรายการที่3นะคะพี่นะนี่นะพี่นะเป็นเหรียญค่ะเหรียญรูปไข่นะพี่นะเหรียญรูปไข่ของหลวงปู่หมุนค่ะพี่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2000อ๋อเดี๋ยวไม่มีปีสร้างอ่ะพี่สร้างขึ้นเมื่อครบรอบอายุครบ103ปีนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะอาจจะชอบองค์นี้นะพี่นะหลวงปู่หมุนค่ะถ้าชอบก็จัดองค์นี้กันไปเลยนะพี่นะนี่นะคะพี่นะ สวยๆงดงามค่ะพี่เหรียญนี้เลยรายการนี้รายการที่3ค่ะ รายการต่อมารายการที่4นะคะพี่รายการที่4ค่ะพี่นี่ค่ะพี่ อันนี้นะพี่นะ สิงห์ค่ะพี่สิงห์พร้อมยันนะพี่นะแล้วก็ตะกรุดค่ะพี่เห็นไหมรายการนี้รายการที่4ค่ะพี่องค์นี้นะพี่น้องนะน้องล้มมวยพี่ๆหลายท่านเลยนะพี่นะเพราะว่าอยู่กับน้องค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันเนาะรายการนี้รายการที่4ค่ะชอบองค์นี้นะพี่นะก็ต้องปิดต้องจัดกันไปนะพี่นะรายการนี้นะ เป็น สิงเนาะสิงแกะปะ แล้วด้านหลังเป็นเชือกเป็นตะกรุดค่ะพี่รายการนี้ไม่ น้องไม่ทราบเกจิอาจารย์นะพี่นะจำไม่ได้นะ หลวงพ่อปานหรือเปล่า มันเห็นไม่ชัดแต่พี่อยู่ข้างในกรอบเนาะรายการนี้รายการที่4ค่ะ รายการต่อมานะคะพี่นะรายการที่5ค่ะพี่รายการที่5นะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการนี้รายการที่6ค่ะรายการนี้รายการที่6รายการที่5ค่ะพี่รายการนี้รายการที่5นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2511ค่ะรายการนี้รายการที่5นะ นี่นะพี่นะด้านหน้าด้านหลังดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วค่อยปิดน้องอีกทีนะคะพี่ เหมือนเหรียญมันสะท้อน นี่นะคะ รายการต่อมารายการที่6ค่ะพี่ รายการที่6ค่ะรายการที่6เป็นสมเด็จนะคะพี่ค่ะเป็นสมเด็จนะคะพี่นะ พิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ด้านหลังนะพี่นะตะกรุดสวยขนาดนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่6ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่6นะคะอาจจะชอบองค์นี้นะพี่นะถูกใจองค์นี้นะคะก็ปิดกันไปนะพี่นะรายการนี้สวยๆเลยค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่7ค่ะพี่ปิดตาค่ะพี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะพี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่นะหลังแบบค่ะพี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่7ค่ะ รายการนี้รายการที่7นะคะ รายการต่อมารายการที่8ค่ะพี่รายการที่8นะคะพี่นะพระของขวัญค่ะของหลวงพ่อสดค่ะ พระของขวัญของหลวงพ่อสดนะพี่นะแต่น้องไม่ทราบรุ่นนะพี่นะ ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นรุ่นไหนนะคะพี่นะ นี่นะรายการนี้รายการที่8ค่ะ รายการต่อมารายการที่9ค่ะพี่รายการที่9นะพี่นะปิดตาหลวงพ่อไข่ค่ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อไข่หลังยันอย่างนี้นะยันสวยสดงดงามค่ะพี่นี่แปะแผ่นทองด้วยนะรายการนี้รายการที่9ค่ะ รายการนี้รายการที่9นะคะพี่อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปองค์นี้ค่ะรายการต่อมารายการที่10ค่ะพี่รายการที่10นะคะเหรียญเต่าค่ะพี่หลวงพ่อเงินค่ะพี่เหรียญเต่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่รายการนี้รายการที่10ค่ะ อาจจะชอบองค์นี้นะพี่นะก็จัดกันไปองค์นี้ค่ะพี่นะรายการนี้รายการที่10นะคะพี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่11ค่ะรายการที่11นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่โตค่ะพี่เหรียญหลวงปู่โตนะคะวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะรายการนี้นะคะสร้างขึ้นมาปีพ.ศ. 2511นะคะเหรียญนี้ค่อนข้างใหม่กว่ารายการที่2เนาะดูการดูแลรักษาค่อนข้างแตกต่างกันเนาะคนละนี่นะพี่นะรายการนี้นะพี่นะรายการที่11ค่ะ ด้านหลังนะพี่นะอักขระชัดเจนยังชัดเจนค่ะพี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่12ค่ะ รายการที่12นะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะพี่นะโพสิตารามค่ะพี่ รายการนี้รายการที่13ค่ะ อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะคะพี่ สวยค่ะพี่ค่ะ รายการนี้รายการที่13ค่ะ นี่นะคะพี่ เอ้ยรายการที่12ค่ะพี่รายการที่13อะไรอันนี้รายการที่12นะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อกลวยค่ะแม่ค้าเริ่มมึนนิดหน่อย ใช่ไหมใช่ รายการต่อมานะพี่นะอันนี้พระของขวัญค่ะของหลวงพ่อสดค่ะพี่พร้อมนอนกล่องมาอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่13ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่13นะคะ นี่นะคะพี่ อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะคะพี่ค่ะรายการต่อมารายการที่14ค่ะ พระไม่ทราบที่นะพระไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นพระอะไรนะพี่นะรายการนี้รายการที่14ค่ะ พระไม่ทราบที่นะพระลึกลับไม่ทราบพื้นที่เลยนะมาจากไหนเนาะรายการนี้นะพี่นะ รายการที่14ค่ะ รายการต่อมารายการที่15ค่ะพี่รายการที่15เป็นพญาครุฑค่ะพี่พญาครุฑนะคะพี่นะรุ่นรวยทันใจค่ะพี่ เลขโค้ด1476นะพี่นะ นี่นะพี่ น้องขอดูก่อนว่าพญาครุฑของใคร ไม่ทราบที่เนาะ เราชอบรายการนี้ก็จัดกันไปค่ะพี่ค่ะรายการนี้เนาะพญาครุฑนะคะรายการต่อมารายการที่15ค่ะพี่ รายการที่16ค่ะ รายการที่16นะพี่นะพระหล่อเก่าหล่อเดิมค่ะพี่เนื้อชินนะพี่นะ รายการนี้รายการที่16ค่ะ อาจจะชอบองค์นี้นะพี่นะก็จัดกันไปค่ะพี่กรอบเก่ากรอบเดิมเลยเนาะน้องไม่ได้ซ่อมกรอบให้นะคะพี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่17ค่ะ รายการที่17นะพี่นะเป็น เหรียญแอปเปิลค่ะของหลวงพ่อสดค่ะพ่อสุดนะคะพี่นะวัดกาหลงค่ะพี่ นี่นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2521ค่ะ นี่นะคะพี่ รายการนี้ก็สวยสดงดงามเหมือนกันเนาะอาจจะชอบองค์นี้นะคะก็จัดกันไปค่ะ รายการนี้รายการที่ เจอคนไหนนะ17ค่ะ รายการต่อมารายการที่18นะคะพี่ค่ะรายการที่18เป็นพระปิดตาค่ะพี่พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพระลึกลับพระ เก่าเก็บพระบ้านค่ะพี่นะน้องจำไม่ได้จริงๆนะพี่นะรายการนี้รายการที่18ค่ะ นี่นะคะพี่นะถ้าชอบรายการนี้ก็จัดกันไปเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่18ค่ะ รายการต่อมารายการที่19ค่ะพี่พระปิตาค่ะพี่ค่ะพระปิตาของหลวงพ่อคูณค่ะพี่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2536ค่ะ สวยสดงดงามค่ะพี่ค่ะ อาจจะชอบรายการนี้นะคะก็ปิดกันไปรายการนี้เลยนะคะพี่ค่ะ รายการนี้รายการที่19ค่ะ นี่นะคะ รายการต่อมารายการที่20ค่ะพี่พระชินราชค่ะพี่พระพุทธชินราชนะพี่นะรายการนี้รายการที่20ค่ะพี่นะรูปหล่อค่ะครึ่งเดียวของพระพุทธชินราชนะพี่นะรอยจะไปด้านก้านสวยสดงดงามค่ะพี่ค่ะ รายการนี้รายการที่20ค่ะเนี่ยด้านหลังเขียนเป็นหมื่นยันเนาะ นี่นะคะพี่ รายการที่20ค่ะ รายการต่อมารายการที่21ค่ะพี่รายการที่21เป็นพระทางเหนือนะพี่นะเป็นกรุ จะไม่ผิดเป็นกรุลำพูนนะพี่นะ น้องจำชื่อพระไม่ได้ รายการนี้รายการที่21ค่ะ ชอบองค์นี้ก็จัดกันไปนะคะพี่ค่ะอย่าเรียนรอเนาะถ้าใครไวใครได้ใครปิดเร็วก็คือได้เร็วนะพี่นะ พระกุเก่าโบราณนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ รายการต่อมานะคะพี่นะ รายการที่22ค่ะรายการที่22นะคะเป็นของหลวงปู่แพ้วค่ะพี่ เปรสารูนะคะ วัดกำแพงแสนค่ะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 543ค่ะอายุครบ82ปีนะคะพี่ อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปเลยค่ะ นะคะพี่คะรายการต่อมาค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่23ค่ะรายการที่23ปิดตาไม่ทราบที่นะพี่นะ พระเก่าพระเดิมพระลึกลับเลยนะพี่นะน้องไม่ทราบพื้นที่เลยว่ามาจากตรงไหนเนาะ นี่นะพี่นะ พระเหมาพระบ้านมาเลยนะพี่นะพระเก่าเก็บของเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่คะน้องไม่มีการ เขาเรียกว่าไงนะเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนอะไรเนาะมายังไงไปอย่างนั้นนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่23ค่ะ รายการต่อมารายการที่24ค่ะพี่รายการที่24พระพุทธชินราชหน้า พิมพ์อินเดียหน้าอินเดียนะคะพี่นะอันนี้ก็สวยสดงดงามรอยต่อไปด้านข้างพี่นะรอยมนรอยสดรอย curve นะพี่นะสวยสดงดงามค่ะพี่รายการนี้รายการที่24ค่ะ ถ้าชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้เลยนะคะ อันนี้ยันด้านล่างค่ะ รีบใครปิดได้คือปิดนะพี่นะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ปิดกันไปองค์นั้นนะคะพี่รายการต่อมารายการที่25ค่ะพี่รายการที่25นะคะพี่นะเป็นนาคปกค่ะพี่นาคปกเนาะอันนี้นาคปกของน้องจำเกจิอาจารย์ไม่ได้เนาะพระอาจารย์ไม่ได้จริงๆเนาะอันนี้นาคปกค่ะพี่ หลวงปู่ทิมไหมจำไม่ได้ แต่เนื้อหาแลดูเก่าค่ะพี่พระเก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่นะเก่าเก็บสวยๆเดิมๆค่ะพี่ รายการนี้รายการที่25ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ค่ะถ้าชอบไปก็จัดกันไปนะคะ รายการนี้รายการที่26ค่ะพี่รายการที่26นะพี่นะเป็นพระหล่อเก่าเดิมนะพี่นะเหรียญเก่าเหรียญหล่อเหรียญหล่อเก่าโบราณค่ะพี่ค่ะเนื้อหาท่านค่อนข้างคมชัดนะพี่นะรายละเอียดยังคมชัดชัดลึกอยู่เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่26ค่ะ ถ้าจัดไปถ้าชอบไปก็จัดกันไปเลยนะคะพี่ค่ะ โอเครายการต่อมารายการที่27ค่ะพี่รายการที่27ก็สวยเหมือนกันนะพี่นะรายการที่27นะคะพี่นะพระล่วงลางปืนค่ะพี่พระล่วงลางปืนรายการนี้รายการที่27นะคะพี่ค่ะนี่นะพี่นะสวยสดงดงามค่ะพี่ค่ะรายการนี้เนาะ อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปค่ะพี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่28ค่ะพี่ปิดตาค่ะพี่ปิดตาเนื้อชินนะพี่นะปิดตาเนื้อชินไม่ทราบที่ค่ะพี่รายการนี้รายการที่28ค่ะองค์เล็กองค์จิ๋วนะพี่นะเหมาะสำหรับ ซื้อฝากลูกฝากหลานที่เป็น เด็กน้อยเด็กเล็กนะพี่นะหรือว่าเป็นผู้หญิงนะคะขึ้นคอนะคะเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอถ้าพี่เลี่ยมกรอบนะคะแน่นอนนะคะสวยเด่นสการตามากเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่28ค่ะ รายการต่อมานะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่29ค่ะพี่รายการที่29หลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะพี่นะ จังหวัดชัยนาทนะพี่ค่ะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 443นะคะพี่ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อเดิมเนื้อเก่าเนื้อโบราณเลยนะคะพี่ค่ะนี่นะพี่นะรอยริ้วของท่านค่อนข้างเป็นริ้วสวยจัดนะคะพี่นะ อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะพี่นะก็จัดกันไปค่ะพี่ รายการที่29ค่ะ สุดท้ายค่ะพี่ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยค่ะ บอกเลยนะคะ ราคานี้นะ อันเนี้ย น้องจำได้ว่าน้องตอนน้องเอามาราคาโอ้โห น้องบอกเลยว่า ค่อนข้างราคา ล้มมวยพี่ๆเลยอ่ะพี่กำไรล้วนๆเลยอันเนี้ยน้องบอกเลยนะพี่ คือเอาไปเก็บเอาไปรักษาเอาไปบูชากันเลยนะคะพี่ค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ เก่าเดิมค่ะพี่ค่ะ ตะกรุดด้านหลังหนึ่งดอกนะคะพี่นะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยค่ะ นี่นะพี่นะได้ไป2ล็อกเก็ตเลยเนาะ อันดาสวยนะพี่นะอันนี้รูปหนึ่ง น้องว่าภาพมันคมชัดมากเลยนะ ด้วยตาน้องนะแต่ไม่รู้ว่ากล้องพี่จะเป็นประมาณไหนเนาะอันนี้เป็นสิ่งนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการสุดท้ายเลยนะพี่นะรายการที่30ก็รับไปเลยนะพี่นะแบบคอมโบเลยนะพี่นะ2องค์นะพี่นะวันนี้น้องก็มีพาพี่ๆเลือกหาเลือกชมก็ประมาณนี้นะพี่นะหลากหลายรายการค่ะพี่หลากหลายรายการเนาะอันนี้เบอร์โทรติดต่อน้องนะคะพี่ค่ะ 0638824958 นะพี่นะโทรได้แอดไลน์ได้หรือสแกน QR code กับ ไลน์นี้ได้เลยนะพี่นะคมชัดหรือเปล่านะโอเคค่ะวันนี้เนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ